กูแดกรีมาทั้งชีวิต เพราะกูไม่แดกโกเลเบิลกูเลิกนั่งในออฟฟิศเพราะเผลอแดกหัว manager ตะกี้กูแดกบ้องกัญชา กูเลยต้องขี้มาเป็นควัน และตอนกูแรปเป็นพันบาร์มึงเข้ามาแซ่มาลองฟัง ไม่ได้มาปั่นหลักอาจารย์ แต่กูจะมาเป็นตูเดอะฟรองแดกยงแดกยาไม่เคยเขย่า แดกแบบอุเหร่า on the rock ขณะที่คนยัง talk shit แต่กูยัง hip to the hop และกูยัง run ใน underground จนซอราว to the top เข้าใจว่าทุกทุกเรื่องมีที่มา เข้าใจว่าการจากลาว่าคนบางคนมีที่ไป เข้าใจว่าวันเวลายังเดินเสมอไม่ว่าที่ใดและการเข้าใจใช่มองที่ตา แต่ว่าพวกมึงต้องมองที่ใจ กูไม่ชอบวัดดีกรี ถ้ามึงไม่มีต้องคิดละ แต่บอกว่ากูไม่ดีแต่ปริญญาตรีก็วิทวะ ให้เดินทำทางใคร อูเราก็บอกไม่เฟี้ยวเนาะยังฟรีสไตล์เอาตามใจก็รามกูมันเฟี้ยวเงาะ ไม่ต้องมาทำสนิท ไม่ต้องมาทำสนิทบางทีมึงทักคนผิดแล้ว เพราะแรปกูโคตรจะเจ๋งขนาดรถเก๋งยังติดแก๊ส ไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ชีวิตมึงคงจะติด badass ถึงเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่กูก็ไม่มีสิทธิ์แพ้ และกูยังแรปต่อไปถึงแม้จะไม่มีใคร run และกูยัง run ต่อไปถึงแรปกูไม่มีใครฟัง ในจุดที่แตกต่างกูผ่านมาได้โดยลำพัง และไอ้จังหวะที่อกข้างซ้ายมันเคลื่อนไปได้เพราะยัง run
มีอีกไหมครับ
ครับ
มีอีกไหมครับ
มีครับ
ขอฟังหน่อยครับ
ไอโยโยเราไม่เคยคิดจะ stop อ้าว hip to the hop นะรบกันดูนิดว่าใคร hip to the hop แล้วก็ big แล้วก็ boss อ้าวชิคแล้วก็ช็อกรบกันดูนิดว่าใคร big แล้วก็ boss ไม่ต้องคิดถึงอาจารย์ ไม่ต้องคิดพิสดารกูคิดธรรมดา กูคิดแบบวิสคาลิฟาเลย คิดไปธรรมดา คิดไปธรรมดา คิดไปแบบสดไม่มีจดหมดจนบทจะจินตนา และกูก็สุดจัดสุดจัดประหลัดบอกประหลัดท่านลาออกยังบอกว่าสุดจัด พวกมาเมาไม้แบบหลุดสัตว์หลุดสัตว์ยังจัดต่อช็อตเดียวมึงกลับก่อน เป๊กเดียวภาพตัดเลย